I ain't ready to let go. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go now. Ready to let go now. Ready to let go now.
สวัสดีครับ ผมช่างอ๊อดนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนตัวหน้าจอ oppo f7 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าหน้าจอนะครับ เครื่องตกเพราะหน้าจอเนี่ย หลุดเลย ทีนี้พอหลุดมาก็ตัวสายแพรของหน้าจอเนี่ยขาด อันนี้จะเป็นจอขาดมาเลยนะครับ หลุดมาแบบนี้เลย อันนี้เครื่องยังสั่นอยู่นะครับ ยังมีการ ชาร์จแบตแล้วเครื่องมันยังสั่นอยู่ โอเค เดี๋ยวผมแกะแล้วก็ลองจอใหม่กันนะครับ ทีนี้ผมถอดถาดซิมออกแล้วนะครับ ก็จากเบื้องต้นก็ได้ทำการแจ้งไปในราคา เปลี่ยนเฉพาะหน้าจอนะครับ อันนี้มีสายแพรด้วย แพรสแกนนิ้วนะครับ น่าจะตกแรงนะครับ ตัวน็อตหลุดมาเลยนะ โอเค หลุดออกมาแล้ว ตกแรงนะครับ อันนี้ตกแรง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าระบบอื่นมันยังพอใช้งานได้ไหมครับก็ลูกค้าก็ให้รหัสหน้าจอมาแล้วนะครับ มาลองเทสจอดูก่อนจอที่เปลี่ยนให้นะครับผมจะแจ้งไปว่าอันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็นจองานเทียบนะครับไม่ใช่งานแท้นะครับเป็นงานเทียบแท้นะครับ สี ทัชสกรีนอาจจะ drop จืดลงมานิดนึงนะครับ น้องเขาก็มาซ่อมเป็นเครื่องที่2แล้วนะครับ อีกเครื่องแรกมาซ่อม เสร็จไปแล้วครับก็เอามาซ่อมอีกเครื่องหนึ่ง สีก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าจอตัวนี้มัน เดิมๆแล้วเนี่ยมันเป็นจอ LCD นะครับ ถ้าเป็นจอ OLED แล้วมาใส่จอ LCD สีมันจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับพอสมควรนะครับ ถ้าจอที่ใช้ OLED ก็จะเป็นงานเทียมเกรด OLED เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้ามาใส่งาน LCD ใช้งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จะเป็นในตระกูลที่ของ Samsung อย่าง Samsung พวก J7 พวก J7 Pro J7 ที่เป็น OLED อะครับที่แตกไปแล้วจอม่วงจอมืดอย่างเงี้ยครับ อันนี้เครื่องน่าจะเพิ่งเปิดนะครับ เครื่องมันจะช้านิดนึง มีทีมมีอะไรด้วยนะครับ ลองเทสก่อนนะครับ ก็จะลองเทสตัวหน้าจอดูว่ามันสกรีนครบไหมนะครับ เครื่องหน่วงนะครับ เหมือนเครื่องช้า สีก็โอเคนะครับ มันไม่ได้แบบ น่าเกลียดมากนะครับอันนี้ ก็ลองจอแล้วก็โอเค ลองกล้อง อันนี้กล้องหลังนะครับ กล้องหน้า ก็ปกตินะครับอันนี้ อ๋อ ทำการปิดเครื่องแล้วก็ประกอบเลย นี่ก็เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็ ปิดหน้าจอ ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวทำความสะอาดเลย นี่มีรอยมาอยู่แล้วนะครับ รอยน่าจะเกิดจากการตกนะครับ บอร์ดออกกันด้วย จะเอากล้องออกนะครับ เดี๋ยวโดนน้ำยานะครับ อันนี้จะใช้น้ำยาเก็บกาวเก่าเก็บ พวก ที่ฝุ่นอันเก่านะครับ ว่าเวลาติดจอใหม่ไปแล้วเนี่ย มันจะได้อยู่นานๆนะ ไม่หลุดง่ายนะครับ อันนี้จะหลุดอยู่แล้วนะครับ มีรอย ต้องแต่งให้มันห่างออกมานะเดี๋ยวใส่จอใหม่ไปแล้วเนี่ยมันไม่ลงบล็อกนะครับแล้วมันจะ พะเยอพอพะเยอเนี่ยมันจะมี ละอองน้ำเหงื่อ ไหลเข้าไปนะมันจะทำให้จอเนี่ยหลุดง่ายแล้วก็แบบมีน้ำในจอด้วย นี้ก็จะเป็นตัวตะแกรงอันเก่านะครับอันนี้ห้ามหายนะ หายากครับอันนี้ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ คือถ้าไม่ใส่ลงไปเนี่ยจอมันจะโบเลยนะครับ จะดูไม่สวยนะครับ จะดูโบเลยอันนี้ก็ต้องใส่นะครับใส่ แล้วทำความสะอาดนิดนึงนะครับดูจะได้ใส่ไปใหม่จะได้ดูสะอาด พอของชัวร์ปุ๊บเราก็ประกอบเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวใส่กาว ที่ 7,000 ก็ จะพูดทุกคลิปเลยนะครับ การหยอดกาวนะครับ อันนี้เป็นจอ LCD นะครับ อันนี้หยอดไม่ได้นะครับ หลังจอนะครับ หยอดไปแล้วมันจะทำให้จอเนี่ยทัชสกรีนเพี้ยนนะครับ จะหยอดแค่ข้างๆนะครับ มีล้นมาหน่อย แล้วก็ใส่จอใหม่ โอเค ตัวกล้องหน้านะครับ รู้สึกว่าหลังจากที่เปลี่ยนไปเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมียางเนี่ยถ้าสังเกตนะครับ มันจะมียางแบบ กันฝุ่นเข้าไปในกล้องนะครับ ผมเคยเจอปัญหาแบบว่าเวลาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ลูกค้าใช้ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย ฝุ่นมันเข้าในจอนะครับ ผมลองซื้อตัวนี้มาดูนะครับ อันนี้จะเป็นของ iPhone แต่ว่าจะลองเอามาดัดใส่ของ Android ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับ จะเป็นตัว ที่ปิดกล้องนะครับ ตัวนี้ น่าจะกันได้แค่ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ให้ลูกค้าไปใช้งานดู ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า นี่ครับ กล้องหลังไม่ค่อยเป็นนะครับ อันนี้จะเป็นแต่กล้องหน้ากล้องหลังมันจะมียางซับมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ จะซับไม่ให้ฝุ่นเข้านะ ส่วนใหญ่กล้องหลังไม่มีปัญหาจะเป็นกล้องหน้าครับ เพราะว่ามันไม่มีติดมากับตัวหน้าจอนะครับ ตัวยางมันจะติดอยู่กับจอเก่า ก็เครื่องนี้ลูกค้ามาทิ้งไว้เมื่อวานนี้นะครับน้องเขาบอกไม่ค่อยรีบนะผมก็เลยมีเวลาทำคลิปวิดีโอนะครับ ยัง อันนี้กาวยังเหนียวอยู่นะครับอันนี้ไม่ต้องผมจะไม่ได้ใส่เพิ่มนะครับถ้ากาวมันยังเหนียวอยู่เพราะว่า ถ้าใส่เพิ่มเนี่ย ถ้าลูกค้าไปแกะรอบต่อไปอาจจะไปได้มาที่ผมนะครับ จะแกะยากนะครับผมเคยแกะมาแล้วนะครับกาวที่ผมใส่ไปเหนียวมากนะครับ อันนี้ใส่แค่ไม่ให้แบบมันขยับพอนะครับถ้ากาวมันไม่เหนียวเนี่ยเวลาแบตขยับเนี่ยบางทีเครื่องตกพวกแบตอาจจะขาดได้นะครับหรือว่าใช้งานอยู่ เขย่าก็จะมีเสียงเหมือนมีอะไรอยู่ในเครื่องนะครับกาวตัวนี้มันจะยึดไม่ให้แบตขยับนะครับ ผม ไม่บอกว่าจะเป็นกาวแท้กาวอะไรนะครับใส่ยังไงก็ได้นะครับไม่ให้มันขยับแล้วก็ไม่ให้ แกะครั้งต่อไปงานเข้าครับกาวแบบ ที่ผมเลือกมาของ iPhone ก็มีนะครับอันนี้เป็น iPhone 6 Plus นะครับผมก็เลือกติดมาไว้ที่ร้านนะครับติดไว้เยอะเลย แต่ว่าของ Android มันจะเป็นกาวแบบกาวสองหน้านะครับผมก็มีนะครับ ถ้าอันไหนที่กาวมันไม่อยู่ครับผมก็ จะติดอันใหม่นะครับอันนี้จะเป็นกาวที่ติดให้ใหม่อันนี้เหนียวนะครับ ถ้าเปลี่ยนแบตทีนึงมันต้องมางัดจอพังอย่างนี้ผม ยังไม่ติด ดีกว่านะครับโอ้ เหนียวอันนี้เหนียว อันนี้เหนียวแล้วนะไม่ต้องติด โอเค อันนี้กาวยังไม่แห้งนะครับ กาวยังไม่แห้งใส่สแกนอยู่เขียนไว้ นี้วันที่10นะครับ มีลูกค้าหลายท่านถามมานะครับในการแกะเครื่องอย่างนี้มันจะอยากกันน้ำได้อยู่ไหมผมตอบได้เต็มปากเลยว่าไม่กันนะครับอันนี้ไม่กันแล้ว ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพวกจอiPhone หรือว่า Samsung ที่โฆษณามากันน้ำนะครับขนาดศูนย์บริการเองนะครับ เขาก็ไม่ได้รับประกันว่ามันกันน้ำได้นะครับแต่บอกว่าประกันนะครับ แต่บอกว่ากันแต่ว่าไม่ได้รับประกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะรัดหนังยางไว้นะครับอันนี้เป็นหนังยาง ก็ตาม step เดิมนะครับหนังยางมันจะทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยมันพอกาวมันเริ่มแห้งเนี่ยมันยืดหยุ่นทีนี้มันจะไป ทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยเกิด ความสนิทมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลอง ใส่ซิมโทรเข้าโทรออกดูก่อนนะครับ จะลองตัวเซ็นเซอร์ดูนะครับว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมันทำงานหรือเปล่าเพราะว่าจอบางทีจอใหม่เนี่ย มันมีผลกับตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเพราะว่าจอมันมีพวก รูรับแสงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจออันนี้ผมเคยเปลี่ยนแล้วนะ มันยังไม่ ที่เปลี่ยนมายังไม่มีปัญหาเรื่องเลยเซ็นเซอร์นะขนาดฟิล์มกระจกเนี่ยยังเว้นไว้ตรงนี้เลยนะครับถ้าไปบังเนี่ยเวลาโทรออกปุ๊บหน้าจอมันดับเลยนะครับ ยังช้าเลย เดี๋ยวลอง test เซนเซอร์ดูนะ ก็มี message เข้าเป็นปกตินะครับเพราะว่าเครื่องไม่ได้เปิดใช้นานมาประมาณวันสองวันเนี่ยมันก็มีข้อความค้างอยู่ เห็นป่ะครับอันนี้ทำงานปกตินะครับอันนี้ช้าก็คือเครื่องเพิ่งเปิดนะครับอันนี้เพิ่งเปิดเลย รอให้มันทำงาน ถ้าลูกค้า หรือว่าพี่ๆท่านใดที่ดูคลิปนะครับก็คือทำไมเครื่องเพิ่งเปิดแล้วมันแหลกมันช้าอะไรเงี้ยจอไม่ดีหรือเปล่าลองปิดแล้วเปิดเครื่องตัวเองแล้วก็ลอง เข้าเมนูอื่นๆนะเพราะว่ากว่ามันจะรันโปรแกรมได้หมดเนี่ยอันนี้ประมาณ 2-3 วันนะครับแล้ว message มันพวกข้อความเนี่ยเข้ามาตลอดนะครับ นี้ผมไม่ได้ดูข้อมูลอะไรนะครับที่ขอรหัสไว้เพื่อที่จะเอามาเช็คก่อนส่งงานนะครับ นะครับเช็คพวกกล้องพวกอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเอาออกแล้ว ก็ทุกอย่างปกตินะครับ โทรออกมีเสียงลำโพงเข้ามานะครับ สแกนนิ้วทำงานนะครับ ผมไม่ได้แกะเสียนะครับ อันนี้ทำงานอยู่นะครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ขอจบแต่การ เท่านี้นะครับ ในการเปลี่ยนตัวหน้าจอ oppo f7 หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจที่จะส่งเครื่องมาซ่อมก็ติดต่อทางมาในเพจหรือว่าเบอร์โทรที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับ ก็ส่งมาทำได้นะครับ เครื่องที่ดับมาเสียมานะครับ เอามาเช็คให้ฟรีนะครับ ตกน้ำตกอะไรเงี้ยก็เช็คให้ก่อนนะครับ เช็คประเมินราคาก่อนซ่อมนะครับ ซ่อมอันไหนซ่อมคุ้มก็จะบอกว่าพอไปได้นะครับ อันไหนไม่คุ้มก็จะบอกว่าไม่คุ้มนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ลูกค้าจะตัดสินใจนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ